สวัสดีครับ อันนี้เป็นชุดวิชาปรัชญาการเมืองนะครับ ก็เป็น แปดหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับ เราอยู่ในหน่วยที่ สิบห้า นะครับ ปรัชญาการเมืองตะวันออกสองเป็นปรัชญาจีนนะ เรากำลังอยู่ในสำนักสุดท้ายนะครับ ก็คือสำนักฝ่านะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เรามาถึงเรื่องที่ เอ่อ สิบห้าจุดสี่จุดสอง นะครับ ก็คือผู้ปกครองเนี่ยต้องมีอำนาจเหนือราษฎรนะครับนะ main idea นะครับ ก็คือผู้ปกครองเนี่ยจะต้องอยู่เหนือประชาชนเสมอนะครับ แล้วก็ใช้กฎหมายเนี่ยควบคุมความประพฤติของประชาชนเนี่ยอย่างเคร่งครัดนะ การปล่อยหรือยอมให้ประชาชนเป็นใหญ่เนี่ยจะนำมาสู่ความเสียหายมาสู่บ้านเมือง เนื่องจากว่าสติปัญญาของประชาของประชาชนเนี่ยไม่ต่างจากเด็กทารกนะครับนะ ก็คำถามท้ายบทนะครับหานเฟยจือเนี่ยกล่าวว่าสติปัญญาของประชาชนเนี่ยไม่ต่างจากทารกเนี่ยหมายความว่าอะไร หมายความว่าข้อหนึ่งเนี่ยประชาชนก็จะมองสิ่งที่เป็นประโยชน์เฉพาะหน้านะไม่คำนึงถึงสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ในระยะยาวเนาะ อันที่สองก็คือประชาชนเนี่ยไม่ยอมทำสิ่งที่ยากลำบากนะแม้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวเองก็ตามนะ อันที่สามก็คือประชาชนเนี่ยขาดประสบการณ์ความรู้นะจึงไม่ไม่รู้ว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์สิ่งใดไม่เป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองนะ มาเข้าสู่ตัวเนื้อหานะครับหานเฟยจื่อเนี่ยไม่ต้องการให้ผู้ปกครองเนี่ยเป็นผู้ทรงคุณธรรมอันประเสริฐนะแต่ว่าต้องการให้ผู้ปกครองเนี่ยเป็นผู้ปกครองที่ practical นะก็คือสามารถสั่งการบังคับบัญชาได้จริงนะครับ การปฏิบัติตามหลักคุณธรรมเนี่ยไม่ทำให้ผู้ปกครองเนี่ยมีอำนาจได้อย่างแท้จริง แล้วก็จะเป็นอันตรายด้วยสำหรับผู้ปกครองนะครับนะ คุณธรรมเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่รับประกันถึงการมีอำนาจของผู้ปกครองนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองเนี่ยเองเนี่ยไม่ได้มีอำนาจเพราะตัวผู้ปกครองเองนะ การใช้คุณธรรมความดีเนี่ยไม่อาจทำให้ คนเกรงกลัวได้นะจะต้องใช้เขี้ยวเล็บนะ อำนาจที่ลงโทษซึ่งเขี้ยวเล็บเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงอำนาจที่สามารถลงโทษหรือให้รางวัลผู้อื่นได้นะ หากผู้ปกครองเนี่ยละเลยการสร้างอำนาจเนี่ยก็จะปล่อยให้เสนาบดีเสนาบดีก็คืออำมาตย์หรือขุนนางเนี่ยมีอำนาจเนี่ย ก็จะเป็นอันตรายต่อตัวผู้ปกครองเองนะการที่พยัคฆ์พยัคฆ์ก็คือเสือเนาะอยู่เหนือสุนัขเนี่ยไม่ได้เกิดจากคุณความดีของเสือนะไม่ได้เกิดจากคุณความดีของพยัคฆ์แต่เกิดจากการที่เสือมันมีเขี้ยวเล็บ หากสุนัขได้ครอบครองเขี้ยวเล็บแทนเสือนะก็คือเสือก็ต้องอยู่ภายใต้อำนาจสุนัขอยู่ดีนะ เพราะนั้นเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยต้องใช้การลงโทษและการให้รางวัลเพื่อควบคุมขุนนางนะหากผู้ปกครองเนี่ยไม่มีหรือว่าไม่ได้ใช้ไอ้การลงโทษหรือการให้รางวัลเนี่ยขุนนางก็จะควบคุมผู้ปกครองแทนนะ ทีนี้การปล่อยให้ราษฎรเป็นใหญ่เนี่ยอันตรายนะครับเพราะเนื่องจากเนื่องจากอะไรเนื่องจากสติปัญญาของประชาชนเนี่ยไม่ต่างจากเด็กทารก ประชาชนเนี่ยต้องการประโยชน์เพื่อตัวเองนะครับนะแล้วก็การเรียกร้องของประชาชนเนี่ยไม่ได้เกิดจากสติปัญญาแต่เป็นความเรียกร้องที่ เป็นไปตามเหตุการณ์เฉพาะหน้านะ ประชาชนเนี่ยไม่คิดทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ยหากสิ่งนั้นเนี่ยยากลำบากนะผู้ใหญ่เนี่ยย่อมรู้ประโยชน์มากกว่าเด็กนะครับนะเนื่องจากผู้ใหญ่เนี่ยมีความรู้แล้วก็ประสบการณ์มากกว่าการให้ประชาชนเป็นใหญ่นะแล้วก็การรับฟังเสียงของประชาชนเนี่ยจึงเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะ ผู้ปกครองเนี่ยจะต้องอยู่เหนือราษฎรนะครับนะมีวิธีการที่ที่เหนือกว่าก็คือการใช้กฎหมายนั่นเองนะกฎหมายเนี่ยสามารถควบคุมความประพฤติของประชาชนได้แล้วก็รับประกันได้ว่าประชาชนเนี่ยจะทำตามแน่ๆนะเนื่องจากว่ามีบทลงโทษชัดเจนนะครับกฎหมายเนี่ยไม่ไม่ก่อให้เกิดความบาดหมางระหว่างประชาชนเพราะกฎหมายเนี่ยบังคับเจ้าหน้าที่โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งได้ผลมากกว่าการยึดธรรมเนียมก็คือยึดหลีนะอันนี้ตรงข้ามกับ แนวคิดอยู่ชัดเจนมากนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเด็กหนุ่มที่นิสัยไม่ดีแม้ว่าบิดามารดาจะมีความรักมากเพียงใดนะก็ก็วิธีการต่อไปเนี้ยก็จะไม่ได้ผลนะเช่นการว่ากล่าวตักเตือนนะครับการแสดงอาการโกรธของบิดามารดานะการที่ชาวบ้านตักเตือนครูบาอาจารย์ตักเตือนนะการให้สังคมกดดันการใช้ความรู้มาอบรมสั่งสอนวิธีการไอ้สี่วิธีเนี้ยไม่ work นะครับสำหรับคนที่นิสัยไม่ดีนะ วิธีการที่ work คืออะไรก็คือต้องให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ยลงโทษนะซึ่งก็ต้องเป็นบทลงโทษที่หนักแล้วก็เที่ยงตรงด้วยนะผลก็คือเด็กหนุ่มนะเนี่ยที่มีนิสัยไม่ดีเนี่ยก็ยอมเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับนะ กษัตริย์เนี่ยไม่ควรแสดงว่าเกิดความลังเลใจในการพระราชทานรางวัลนะแล้วก็ไม่ควรพระราชทานอภัยโทษนะครับนะต้องทำให้รางวัลเนี่ยเป็นสิ่งที่มีเกียรตินะครับนะต้องทำให้การลงโทษเนี่ยเป็นสิ่งที่เสื่อมเสียนะครับนะผลก็คือคนดีแล้วก็คนชั่วเนี่ยจะจะฝึกตนเองเนี่ยได้ดีขึ้นนะ คนเราเนี่ยตามธรรมชาติเนี่ยต้องเสียคนเพราะความรักนะแต่ต้องยอมจำนนเพราะอำนาจของกฎหมายโอ้คำพูดนี่นะครับนะคนเราตามธรรมชาติเนี่ยต้องเสียคนเพราะความรักนะต้องอ่ายอมจำนนเพราะอำนาจกฎหมายนะครับ สรุปก็คือว่าหานเฟยจือเนี่ยมองว่าเราปล่อยให้ประชาชนเป็นใหญ่ไม่ได้นะครับนะก็ต้องใช้อำนาจกฎหมายในการควบคุมนะซึ่งก็จะดีกว่าการใช้ธรรมเนียมปฏิบัติครับ ก็ลองอ่านเอกสารการสอนเพิ่มเติมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ